หมุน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 ครับนกกระทาหมุนนี่ครับ5ตัวตัวละ20 5ตัว100ครับพี่น้องครับนี่ นกกระทาหอม ปูนึ่ง ปูนึ่งชุด ละ100เอา100ครับ นี่ปลาเผาครับตัวละ80ตัวละ100วันนี้มาเดินเที่ยววัด ทองสะอาดครับพี่น้องครับนี่ ก็จะเริ่ม นี่ ขนมจีน โอ้ของกินเยอะแยะครับ ยำก็มีนะครับนี่ ในขาสวยๆ นี่วัดทองสะอาดครับ งานลอยกระทง จะมีอยู่5วันนะครับวันนี้ วันแรกครับวันนี้วันแรก แต่ก็เริ่มขายของแต่มาแต่ก็เมื่อวาน นี่ครับโอ้ของกินเยอะแยะไม่รู้จะเดินไปตรงไหนก่อน ไปครับเดินต่อ มีสายไหม ของเล่น นี่ครับ โอ้เยอะแยะลานตา แมง ทอดโอ้เยอะมากครับพี่น้องครับเนี่ย หรือแมงอะไรต่อแมงอะไรไม่แมงอย่างนะครับพี่น้องครับเนี่ย แมงอะไรไม่รู้แต่นี้แมงดา นี่ก๋วยเตี๋ยวหอยทอด หอยทอด บานเย็นนี่ครับ โอ้ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก โอ้เยอะแยะครับพี่น้องครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ สด โอ้ไม่รู้จะเอาอะไรครับพี่น้องครับ นี่ เครื่องก็หงาย อะไรนี่นกกระทาหมุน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 นี่ เอานกมาที่นกสัก เอา100หมุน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 ครับนกกระทาหมุนนี่ครับ5ตัวตัวละ20 5ตัว100ครับพี่น้องครับนี่ นกกระทาหอม ได้ หมุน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  งานวัดครับที่บ้านครับพี่น้องครับ ลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับพี่น้องครับนี่โอ้โห ของกินหลากหลายมาก ไปทางไหนก็มีแต่ของกินครับพี่น้องครับนี่ อันนี้อะไรเนี่ย ปลาหมึก เครื่องยำครับพี่น้องครับ นี่ โยโย่โอ้โหไก่ทอดมีครับพี่น้องครับ น้ำปั่นก็มีหลากหลาย โอ้โหปู นึ่ง ปูนึ่ง ปูนึ่งชุด ละร้อยเอา100ครับ โอ้โหปูอะไรเนี่ย หอยก็มี ปูก็มี โอ้โหเต็มถุงเลยครับนี่ เหลือเฟือล้นเหลือ หลากหลายล้นเหลือ
ไปรับโทรศัพท์ดิ
100 บาทครับเต็มถุงเลยครับพี่น้องครับขายครับนี่โอ้โหหอยก็มีหอยเสียบครับพี่น้องครับนี่ เชอรี่ย่างไม้ละ20 บาทสวยๆแต่ไม่ได้เอาเราเอาปูมาแล้วไปต่อครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไก่ย่าง โอ้เดินไม่ทั่วแล้วพี่น้องครับเหนื่อยแล้วนี่ โอ้โหแว่นสวยๆก็มีครับโอ้สาวสวย สาวสวยก็มี ยังไม่ทั่วเลยครับกว้างมากครับพี่น้องครับ อ้าวอะไรก็ไม่ขี่หลังกันอยู่นี่เนี่ย ไม่ไหวครับวนกลับรับเหนื่อยครับนี่ ทางออกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาซื้อไก่ย่างไปให้โยกกับดุกดิกก่อนกลับบ้าน อ๋อเอาแล้วครับไก่ย่างตับไก่
หลายอย่างหลายแนวรู้จักบาทตรงนี้
นี่น้ำ อัดลมเป็นวุ้น ทางออกแล้วครับ กลับ ไม่ไหว เหนื่อยข้าวเกรียบด้วย ข้าวเกรียบถุงหนึ่ง ถุงเท่าไหร่ครับ เอาอันหนึ่ง
30 บาทอะ อันเดียว
เดี๋ยวพอไปลองกินดูก่อน อันไหนก็ได้อะ ข้าวเกรียบครับพี่น้องครับ ซื้อไปให้ช้างกิน ไปกลับก่อนครับวันนี้ครับนี่เต็มถุงเต็ม เรื่องนี่โอ้ย เรามาถึงที่แล้วครับเทครับ นี่เต็มจานเลยครับโอ้โห
จักบาทเท่าไหร่
เต็มจานผู้ลู่เลยครับพี่น้องครับนี่
กินยังไงวะ
อ้าวนี่ครับนกเราก็เทเหมือนกันครับพี่น้องครับนี่ โอ้ นี่ครับความ
อะไรไปซื้อปู
หลากหลายทางชีวภาพครับทั้งปลา
ใช่ซื้อมา
ทั้งนกทั้งปู โอ้เยอะแยะครับพี่น้องครับของกินเราวันนี้
ว่าซื้อหอยมาเมื่อกี้
มีแต่ปูตัวเมียทั้งนั้นละมั้งนี่ตัวผู้นี่ตัวเมีย
ไหนตัวผู้ไหนตัวผู้
นี่ นี่
แหลมแหลมมาตัวผู้
นี่ตัวเมียครับพี่น้อง
กลมๆมาตัวเมีย
โอ้ นี่ น่าจะมันเต็ม
นี่ไม่เอา
โอ้
แข็งอยู่มันขาว
มันเต็มนี่ครับมันเต็มครับพี่น้องครับนี่โอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อบโอ่งไม่ใช่เหรอ
้
อะไรอร่อยน้อย
จะปูเขานึ่งควันกบมาเลยมา